สวัสดีครับผม LK Auto นะครับสาขาพระราม5นะครับผมวันนี้รีวิวเช่นเคยนะครับกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้าเจ้า Fortuner GR Sport ใหม่นะครับผม ตัวนี้แปลงมาจาก Fortuner TRD2 นะครับปี 2019 นะครับมาในสีขาวมุกนะครับ 070 นะครับแล้วก็ลูกค้านะครับขอเลือกตัดด้วยสีดำนะครับเมทัลลิกรอบคันเลยทีเดียวนะครับเป็นสีขาวมุกตัดด้วยสีดำนะครับเพิ่มความสปอร์ตดุดันนะครับจัดเต็มเลยนะครับผมตัวนี้แปลง โปรเต็มของเรานะครับเป็นชุดเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับรอบคันนะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับผมที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะได้ตัวไฟหน้าแบบ Dual Projector Lens มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light แบบใหม่นะครับผม พร้อมกับตัวคิ้วไฟหน้านะครับสีดำเงากระจังหน้ารังผึ้งมาพร้อมกับตัวโลโก้เรดาร์นะครับผมเป็น part อะไหล่แท้ทั้งหมดเลยนะครับผม ในส่วนของด้านในที่มองไม่เห็นจะเป็นแกนยึดใต้กันชนนะครับช่องดักลมหม้อน้ำนะครับพลาสติกปิดกรทางเรามีให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของเบ้าไฟตัดหมอกมาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED นะครับผมและก็ได้หัวเซ็นเซอร์นะครับเหมือนจริงแบบนี้นะครับเป็นหัวเซ็นเซอร์ของตัว GR Sport แท้ๆสีดำนะครับผม ด้านล่างสุดจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับ ทำงานร่วมกับไฟหรี่ตอนกลางคืนนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวช่องลมด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับเป็นสีดำ เงานะครับผม มาพร้อมกับตัวโลโก้ GR Sport ด้วยนะครับผม หล่อๆแบบจัดเต็มนะฮะตัวนี้เป็นสีแท้โรงงานนะครับความใกล้เคียงของสีนะครับก็จะ สวยงามแบบที่เห็นนะครับผม ได้ทั้งความเนียบนะครับความสวยงามจัดเต็ม แบบนี้นะฮะต้องที่ LK Auto เท่านั้นนะครับผมเป็นอะไรใหม่อะไรแท้ 100% นะครับ ไปทำที่ไหนมาไม่ได้ความเนียบความคมนะครับผม แวะมาเก็บงานที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ วันนี้ลูกค้าได้เพิ่มชุด แปลงไฟหน้าเป็น Daytime Running Light จะเป็นไฟหรี่ตอนกลางคืนด้วยนะครับผมเวลาที่เปิดไฟนะครับก็จะทำให้ ตัวเส้นก้างปลานะครับติดตอนกลางคืนด้วยนะครับผม ในส่วนของคิ้วล้อนะครับเป็นสีดำเงาทั้ง4ล้อเลยนะครับผมเพิ่มมิติให้กับตัวรถ ได้ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวมือเปิดนะครับเป็นสีดำเงานะครับ part อะไหล่แท้ทั้ง4ประตูนะครับผม แล้วก็ลูกค้าได้เพิ่มเติมนะครับ ตัวบันไดข้างนะครับผมสีดำด้านนะครับเป็น part อะไหล่แท้ของตัว GR Sport นั่นเองนะครับผม ในส่วนของชายด้านหลังนะครับผมเป็น ลิ้นด้านหลังของตัว GR Sport สีดำล้วนนะครับมาพร้อมกับตัวสันครีบนะฮะที่เป็นความเป็น GR Sport นั่นเองนะครับผมกันชนท้ายของ GR Sport นะครับมาพร้อมกับตัว คิ้วไฟตัดหมอกท้ายนะครับตัวรูปตัว L ตัวนี้นะครับผมเสริมความสปอร์ตให้กับท้ายรถอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ตัวไฟท้ายแบบใหม่นะครับผมมาพร้อมกับตัวคิ้วท้ายที่เป็นสีดำเงานะครับผม part อะไหล่แท้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ด้านบนสุดนะครับสปอยเลอร์แท้ GR ทรงสปอร์ตนะครับผมเป็น GR Sport สีดำเงาตัดด้วยด้านล่าง สีเดียวกันกับตัวรถนะครับผมสีขาวมุกนั่นเองนะครับผม สวยงามอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดที่มี Fortuner นะครับ ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ อยากจะอัปเกรดนะครับ เป็นรุ่น GR Sport แบบใหม่แบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะฮะพูดคุยโปรโมชั่นกับทาง LK Auto ของเราได้เลยนะครับผม รับรองคุณได้งาน เนี้ยบงานดีครับ สีแท้โรงงานอะไหล่ใหม่ทั้งหมดแบบนี้ 100%นะครับผมไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ